พี่บอยถึงกับกรี๊ดแอฟ ทักษอรว่าไงเมื่อถูกถามเรื่องความสัมพันธ์กับนนกุลคำตอบที่ได้คือฟินที่สุด เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่น่ารักไม่น้อยค่ะสำหรับนางเอกสาวตัวแม่อย่างแอฟ ทักษอรที่หลายคนแอบลุ้นขยับสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงกับพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ซึ่งทั้งสองคนได้มีโอกาสร่วมงานในละครเรื่องหารักด้วยใจเธอบอกเลยว่าเคมีดีไม่ไหวค่ะทั้งสองคนดูน่ารักมากๆซึ่งทางฝ่ายของนนกุลก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าหากเป็นคู่จริงเมื่อไหร่ก็จะออกมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งอย่างล่าสุดค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านบอยธิติพรนักข่าวสายบันเทิงก็ได้ปล่อยคลิปสุดพิเศษเมื่อสัมภาษณ์สาวแอฟพร้อมเขียนระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าใครไม่ถามบอยถามสรุปคือนนกุลคือแอฟตอบจนต้องกรี๊ดเจอตัวต้องถามเรื่องความสัมพันธ์ของคนสวยตัวท็อปแอฟ ทักษอรกับพระเอกหนุ่มอนาคตไกลนนกุลตอบได้กรี๊ดมากฟินที่สุดใครลงเรือลำนี้รับรองมีความสุขที่สุดจริงๆเธอถามไปกรี๊ดไปเคมีแอฟนนกุลคือดีอยากให้มีนาทีอบอุ่นไปนานๆซึ่งในคลิปค่ะทางด้านคุณบอยก็ได้ถามว่าคู่จิ้นกับนนกุลคืออะไรสาวแอฟก็ได้พูดขึ้นมาว่าใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นคะทางด้านคุณบอยก็ได้บอกต่อว่าฉันนี่แหละดูแล้วมีความสุขเป็นอีกหนึ่งด้อมที่ดูซึ่งแอฟก็ได้บอกว่าขอบคุณค่ะถ้าพี่บอย happy แอฟก็ happy ค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณบอยยังได้บอกว่าอยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเลยซึ่งสาวแอฟก็ได้บอกต่อว่าไปบอกเขาให้หน่อยสิคะงานนี้ทำเอาคุณบอยถึงกับกรี๊ดออกมาเลยทีเดียวค่ะและถามว่าทำไมล่ะซึ่งสาวแอฟก็ได้บอกว่าก็พี่บอย happy ไงคะงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ค่ะโดยมีบางส่วนได้บอกว่าแม่แอฟเขาฉลาดตอบเอาแม่ลงไม่ได้จริงๆเรื่องการตอบคำถามสื่อไม่ใช่คู่จิ้นไม่ใช่โปรโมทเท่ากับคู่จริงจ้าขอบคุณคุณบอยมากๆแม่ตอบแล้วไม่ใช่คู่จิ้นไม่ได้โปรโมทละครยินดีกับแม่ด้วยเดี๋ยวไปบอกนนกุลให้ขอให้แบบนี้นานๆน่ารักใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นแม่แอฟพูดเองนะคะไปค่ะพายต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ